ผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรม ถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์ อุทิศถวาย เป็นพระราชกุศล สอนและแจกริบบิ้นสีดำให้กับประชาชน เพื่อใช้ในการถวายความอาลัย ทำพิธีลงนามถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล รวมพลังแห่งความจงรักภักดี
สรุปผลการประชุมอบรมสัมมนา และศึกษาดูงาน
ผู้บริหารและบุคลากรเข้าร่วมประชุมสัมมนา
บุคลากรได้รับการพัฒนาศักยภาพ ด้านงานธุรการและสารบัญ งานการเงิน การบริหารจัดการพัสดุภาครัฐ การแนะแนวด้านอาชีพ รวมถึงการเป็นคณะทำงานร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ
เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และพัฒนาสมรรถนะด้านการปฏิบัติงานทั้งระบบ
ร่วมประชุมเพื่อวางกลยุทธ์ในการดำเนินงาน และรับฟังการชี้แจงการดำเนินงานผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อนำนโยบายและแผนงานสู่การปฏิบัติ ประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑา การจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ การรับนักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาในระบบ โครงการและกิจกรรมที่ดำเนินการในเดือนพฤศจิกายน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาโครงการพัฒนาทักษะด้านอาชีพการทำขนมเวอระพอม และส่งเสริมการมีรายได้จบแล้วมีงานทำ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดทุกวันพฤหัสบดี ผลการดำเนินงานตามนโยบาย กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และกิจกรรมที่แสดงถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผลการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาครัฐ ทั้งทางด้านประเพณีวัฒนธรรม และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่สังคม ตามนโยบายเรียนดีมีคุณธรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุขันธ์ เรียนดีมีคุณธรรม